ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการทดสอบการทำงานร่วมกับ ซอฟต์แวร์นะครับที่ชื่อ Serial Keyboard นะครับโดยทำงานร่วมกับอุปกรณ์ ในรุ่น IFU-1144B นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการ Capture Data ส่งข้อมูลเข้าทาง Serial Port แล้วตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะ แปลงข้อมูลเหล่านั้นให้เสมือนหนึ่งเป็นการพิมพ์ Data ในรูปของคีย์บอร์ดเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อ้างอิงจากรูปเดิมที่เราเคย ต่อใช้งานนะครับ รูปนี้ก็ยังคงต่อใช้งานลักษณะนี้อยู่นะครับ โดยพอร์ตที่1เนี่ยที่เป็น RS485 ช่องแรกนี่จะต่อ Capture Data จากเครื่องชั่งนะครับ ซึ่งมีการส่งข้อมูลออกมาต่อเนื่องตลอดเวลา แล้วก็ เกิดการ Capture Data ตอนที่เรา Trigger Button ตัวนี้นะครับ ได้ Data ส่งเข้า Serial Port ตรงนี้ที่เรากำลังทดสอบก็คือซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ที่ส่วนของคอมพิวเตอร์ที่นี่ ขณะนี้นะครับในส่วนของตัวเครื่องชั่งเนี่ยก็จะจำลองเป็นการส่งข้อมูลแบบต่อเนื่องเข้ามาที่เห็นเนี่ยมีการส่งข้อมูลเข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการรับข้อมูล ที่ผ่านการ Capture Data ตรงนี้เข้ามานะครับ ตอนที่เรากด Switch เราก็เลือก COM port ที่ต่อกับอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ของผมต่อเป็น COM port หมายเลข7คลิกที่ปุ่ม Connect ครับ ถ้า อุปกรณ์ต่อถูกต้องนะครับ มีการสื่อสารกับตัวอุปกรณ์ได้ มันจะ ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ จึงจะใช้งานได้นะครับ ต้องเป็นสีเขียวแบบนี้ จากนั้นนี่ก็พร้อมแล้วนะครับ ถ้ามี Data ใดๆคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ ในตำแหน่งที่เคอร์เซอร์อยู่เนี่ยก็จะถูกพิมพ์ ข้อมูลออกมาทันทีนะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ จากตอนนี้ ถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้ Data ออกมา 1 ชุดเนี่ยเป็น format ของ ข้อมูลที่ส่งมาจากเครื่องชั่งนะครับ กดอีกทีนึง นะมันก็จะได้ ข้อมูลตรงนี้อีกชุดหนึ่งไปตามตำแหน่งจังหวะที่เรากดเข้าไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ในรูปแบบของ format ที่เห็นขณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ ฟีเจอร์ที่เรียกว่า substring นะครับ เป็นการ ตัดเอาเฉพาะ string ที่เราต้องการออกมาได้ อย่างเช่นขณะนี้เราอยากจะได้เฉพาะ ค่าน้ำหนักนะครับ ค่าน้ำหนักเนี่ย เราก็ ติ๊กตรง substring นับเอาเลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้เริ่มต้นที่6เอาเครื่องหมายบวกมาด้วยนะครับ แล้วก็นับไล่ไปนะครับ เป็นความยาวเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าณตอนนี้ 6 9เนี่ยก็คือ start ที่ตำแหน่งที่ 6 นะครับ ความยาว 9 ตัวอักษรนะครับ ลองทดสอบดู นะครับ ก็จะได้เฉพาะ ค่าน้ำหนักออกมานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้ข้อมูลขนาดไหนนะครับ เราก็มา adjust จากซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนที่อันนี้ตัว encode ก็คือรหัสจบท้ายนะครับ ตอนนี้เราใส่เป็น CR หรือ return นะครับ carriage return เนี่ยมันก็เลยเสมือนหนึ่งเรากดปุ่ม enter ลงมานะครับ ถ้าเราเลือกเป็น อื่นๆนะครับ มี none คือไม่ใส่นะครับ control enter เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ พิมพ์ค่า data แล้วก็ข้อมูลเนี่ยจะยัง cursor ยังอยู่ที่เดิมนี้นะครับ ไม่เลื่อนไปไหน หรือจะใช้ปุ่ม tab ปุ่มลูกศร left right อะไรต่างเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เลือกได้ตามความเหมาะสมของการใช้งาน ถัดมานะครับในส่วนที่เป็น option ทางด้านบนนะครับ เราสามารถที่จะ เลือก ให้พิมพ์ข้อความเข้ามาด้านหน้าก่อน อย่าง add text เข้ามานะครับ ให้พิมพ์คำว่า weight แล้วก็ตัด คำเป็นลักษณะของ เฉพาะค่าน้ำหนักออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะหมายถึงว่าก็จะพิมพ์ข้อความนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าน้ำหนักจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองดู นะครับก็จะมีค่าคำว่า weight แล้วก็ตามด้วยค่าน้ำหนัก อีกอันนึงก็คือ date time นะครับ เป็น time stamp ที่ณเวลาคอมพิวเตอร์ณขณะนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ add เพิ่มเข้ามาตรงนี้อาจจะใส่คอมมาเพิ่มเข้าไปเพื่อเว้นระหว่าง ค่า date time กับค่าคำว่า weight ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ test ตรงนี้ได้อีก นะครับนี่ก็จะเป็นวัน แล้วก็เวลาครับตามด้วย น้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนี่เราจะลองทดสอบเปลี่ยน ค่าน้ำหนักดูบ้าง ตอนนี้เป็น 120 ผม เปลี่ยนเป็น 150 อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็น 150 แล้ว ลองทดสอบดูนะครับ ค่านี้เปลี่ยนแปลงไปไหมเนี่ยครับ ก็จะได้ 150 ทุกครั้งที่เรา กด Trigger Switch เข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับสำหรับตัว Serial Keyboard ครับ